สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MattSimpleAudio ด้วยนะครับ ก็ วันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องนะครับ BGVP Butterfly ธรรมดานะครับ ก็ มาเริ่มการแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็ ในช่องผม MattSimpleAudio เนี่ยก็ได้มีการทำคลิปแกะกล่องแล้วก็คลิปรีวิวของ Butterfly Pro ไปแล้วเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นน้องนะครับรองลงมา ซึ่งก็ต้องบอกว่าผมก็ค่อนข้างมีความคาดหวังนะครับ ไว้เล็กน้อยนะครับว่า ตัวนี้จะดีเหมือนรุ่นพี่ไหมนะ ก็ วันนี้ก็จะ มาทำคลิปแกะกล่องให้เพื่อนๆดูกันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิป รีวิวตามมานะครับ เนาะ ก็ กล่องนะครับ ถูกปิดด้วยพลาสติก ครอบนะครับ แล้วก็ซีลพลาสติกเมื่อกี้ที่เราเพิ่งแกะไป แล้วก็อันนี้คือหน้าตาของ IEM นะครับ หน้าตาน้อง Butterfly นะครับ ก็ต้องบอกว่า หน้าตาค่อนข้างคล้ายกับตัว Butterfly Pro นะครับเนาะ สีสันสวยงามนะครับ เนาะสวยเลย แล้วก็ เปิดมานะครับ ข้างในก็จะมีสายนะครับ แล้วก็ถุงนะครับ ถุงใส่ แล้วก็ในนี้น่าจะเป็นจุกหูฟังนะครับ มีจุกหูฟังมาให้ 2 แบบนะครับ สีขาวกับสีดำ ซึ่ง ความแตกต่างจะอยู่ที่ขนาดของรูนะครับเนาะ แล้วก็มี กิ๊บหนีบนะครับ กิ๊บหนีบเอาไว้หนีบกับเสื้อเนาะ และข้างล่างก็จะเป็นพวก manual warranty card เนาะ ใช่ โอเค แล้วก็มี QC นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ก็เป็น ของทั้งหมดที่เราได้รับมานะครับ ก็มาประกอบกันก่อนดีกว่านะครับ ตามธรรมเนียมของช่องเรานะครับ เราจะมาประกอบหูฟังกันก่อน นะครับ ก่อนที่จะจบคลิป โอ้ตายแล้ว มันจะพันแน่เลยถ้าเราดึงต่อไป ก็ อยากทำคลิปบ้านๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนให้เพื่อนๆทุกคนดู ออกแล้ว ก็อ๋อลืมบอกนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณช่อง Holy Side ด้วยนะครับ ที่ส่ง ของพวกนี้ให้ผมได้ทดลองใช้งานเนาะแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ได้รับชมรับฟังกันเนาะ อันนี้ตัว R โอเค นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วจุกหูฟังก็ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นการประกอบก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เห็นนานแล้วนะครับ หัวตัว L เนาะเป็น Terminator ตัว L ซึ่งมันใช้ดีค่อนข้างดีเลยนะครับ กับการต่อตรงเข้าโทรศัพท์มือถือนะครับ หรือว่าเครื่องเล่นเพลงเนาะมันจะป้องกันการ หักหรือว่าการถูกกระทบให้มันบิดเบี้ยวนะครับเนาะก็ เรียบร้อยนะครับกับการแกะกล่องของเจ้าตัว BGVP Butterfly ธรรมดานะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปด้วยนะครับ แล้วก็รอติดตามดูคลิปรีวิวที่ผมกำลังจะปล่อยออกมานะครับ ก็เจอกันคลิปรีวิวครับ บ๊ายบาย